สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick A Card ดวงรายวันประจำวันที่ 13 ตุลาคม 2564 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เรามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ การทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษนะคะ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยนะคะ ช่วงนี้พายุเข้าค่ะ หลายที่มีน้ำท่วมอยู่นะคะ แล้วก็หลายๆคนทำงานท่ามกลางฝนตกนะคะ ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็อย่าได้มีอันตรายมาแผ่วพานนะคะ ขอให้สถานการณ์ทุกอย่างน้ำลดเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ แล้วก็กลับมาดำเนินชีวิตได้ ตามเดิมโดยเร็วค่ะ ส่งกำลังใจให้นะคะทุกคน เอาละค่ะ เรามาเลือกไพ่แล้วมาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะ คุณได้ไพ่1ถ้วยค่ะ 7 ดาบค่ะ 5 ถ้วยค่ะ อัศวินถือถ้วยค่ะ The Sun นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะ อะไรหลายๆอย่างมันจะเริ่มตกผลึกรวมกันนะคะ แล้วก็มันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น เรื่องร้ายๆปัญหาบางอย่างอุปสรรคอะไรในชีวิตของคุณนะคะ มันจะเริ่มหมดไป เป็นสัญญาณบางอย่างที่คุณรู้สึกได้ด้วยตนเองว่าทุกอย่างเริ่มมีการย่างก้าว เริ่มมีการขยับขยาย มีแสงสว่าง มีปลายทางที่ดี แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันกำลังจะก้าวสู่ความสำเร็จ แล้วก็ทุกอย่างเริ่มอยู่ในมือคุณ หมายความว่าคุณจะเริ่มรู้สึกว่ามันเบาแล้วมันสบาย มันสามารถบริหารหรือจัดการหรือว่าทำอย่างที่เราปรารถนาหรืออย่างที่เราตั้งใจได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตัวไพ่7ดาบกับตัวไพ่5ถ้วยยังขึ้นอยู่หมายถึงว่าภาระปัญหาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันยังเหมือนกับยังคงอยู่นะคะ หรือว่ายังจะต้องแบกรับไปเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรายังต้องจัดการนะคะ เพียงแต่ว่าการจัดการในตรงนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้น มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันโล่งขึ้น มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างมันค่อยแบบค่อยเขาเรียกว่าคลี่คลายในทางที่ดี แต่ว่ายังไม่ได้จบซะทีเดียว แต่เหมือนกับว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีโอกาสหรือว่าพลิกฟื้นชีวิตได้ หรือบางทีเรามีความรู้สึกว่าช่างมันเถอะอะไรที่มันเหมือนกับคล้ายแบบมันทุกอย่างมันตกผลึกในความรู้สึกอะจะทั้งแบบปลงได้เข้าใจตัวเอง เข้าใจชีวิต หรือมีความรู้สึกว่าโอเคมีกำลังใจขึ้นมาก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันเป็นพลังบวกขึ้นมาที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าในการย่างก้าวหรือในการย่างเดินนะคะ หรือว่าในสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่ในตรงนี้มันแบบเหมือนมันสดใสขึ้น มันรู้สึกมันโล่งขึ้น บางอย่างแบบเป็นอิสระมากขึ้น บางอย่างมีความรู้สึกว่าช่างมันเถอะ แล้วก็เหมือนกับเตรียมพร้อมในการที่จะเริ่มต้นใหม่ในการที่จะทำสิ่งใหม่ แล้วก็มีความหวังเกิดขึ้น ซึ่งในตรงนี้เขาบอกว่ามันแม่หมอรู้สึกถึงได้ว่าพลังงานอ่ะมันรู้สึกว่าชีวิตคุณจะกระชับขึ้น ให้นึกภาพเหมือนกับคนที่เราการที่เราแต่งตัววันนี้เราอาจจะเปลี่ยน character การแต่งตัวจากที่เราเป็นคนชอบประดับนู่นนี่นั่นโน่นใส่ตุ้มหูใส่อะไรเงี้ยเราอาจจะเปลี่ยน character เหมือนกับเอาสิ่งที่มันรุงรังหรือสิ่งที่มันรู้สึกว่า มันแบบตุ้งติ้งอะไรเงี้ยอาจจะเอาออกไปแล้วก็ตอนนี้เหมือนกับว่ากลายเป็นอะไรที่แบบว่าเป็น smart มากขึ้นเป็นกระชับมากขึ้นคล่องกับตัวเองมากขึ้นชีวิตคุณกำลังจะก้าวย่างสู่ในสิ่งเหล่านั้นแต่อย่างที่บอกว่าบางอย่างที่มันยังคาราคาซังอยู่มันก็อาจจะต้องดำเนินต่อไป รอวันที่มันปลดเปลื้องหรือว่าหมดภาระหรือว่ารอวันที่มันเป็นอิสระอย่างแท้จริงแต่โดยภาพรวมแล้วอะค่ะมันเป็นเรื่องดีของการก้าวย่างแล้วก็การก้าวย่างตรงนี้ทิศทางใหม่ๆตรงนี้มันมีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่กำลังก้าวสู่ภาวะแบบนี้รู้สึกว่า settle ชีวิตตัวเองได้แล้วรู้สึกมองไปแล้วว่าเฮ้ยมันใช่แล้วอะทำเลยค่ะดำเนินเลยค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นสัญญาณที่บอกแล้วว่าทุกอย่างกำลังจะก้าวเข้าสู่ระบบระเบียบที่ดีแล้วก็คุณจะสามารถจัดการทุกอย่างและมีการเฉลิมฉลองอย่างแน่นอนวันนี้เตือนคือ สิ่งสำคัญสุดเลยนะคะคือเรื่องเก่าเรื่องเดิมอะไรบางสิ่งบางอย่างความรู้สึกเดิมๆหรืออาจจะมีใครบางคนวนเวียนเข้ามาในชีวิตหรือเหตุการณ์อะไรบางอย่างวนเวียนเข้ามาในชีวิตแล้วทำให้เรารู้สึกเราเซ็งทำให้เรารู้สึกเราเบื่อหรือทำให้เรารู้สึกเราเกิดการท้อแท้แม่หมออยากจะบอกว่าทิ้งมันไปเลยค่ะเพราะว่าวันนี้ชีวิตเรากำลังเข้าสู่รูปร่างเข้าสู่เส้นทางที่ดีเข้าสู่สิ่งที่ดีที่เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นปลายทางแห่งความฝันเราอะทุกอย่างปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีวันที่จะจบแล้วเรามีวันที่จะได้เฉลิมฉลองกำลังจะพูดถึงหลายๆคนพลังงานขึ้นมาว่าบางคนเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีรายได้เพิ่มมากขึ้นหาเงินได้ดีขึ้นหรือว่าตัวเองยังเหมือนกับมีภาวะเรื่องการเงินที่เหมือนกับต้องดูแลคนอื่นรับผิดชอบหรือว่าแจกจ่ายไปให้กับคนอื่นแต่กำลังจะพูดว่าทุกอย่างมันมีวันจบมันมีวันที่คุณจะได้เชยชมกับเงินก้อนนี้เงินที่คุณหาด้วยน้ำพักน้ำแรงมันมีวันที่คุณจะสามารถใช้ มันได้อย่างแบบเพื่อตัวเองได้แบบเต็มที่แน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้คือสิ่งที่ทำอ่ะคือมันเหมือนกับว่าเป็นการสร้างบารมีละกันเป็นการสร้างบารมีเป็นการทำบุญไปในตัวหรือว่าเป็นภาระหน้าที่ที่เราแบบ อยากให้น้อมรับแล้วก็เต็มใจที่จะรับมันนะคะไม่ว่าจะเป็นสมมติว่าการที่ต้องดูแลลูกดูแลพี่ดูแลน้องดูแลครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือถือว่ามันเป็นศักยภาพที่ดีของตัวเราอย่าเพิ่งรู้สึกว่ามันเป็นภาระอย่าเพิ่งรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอย่าเพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ออีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ขอให้คิดว่าในเมื่อเราจะทำบุญทั้งทีขอให้มันทำให้มันเป็นร้อยทั้งก่อนทำขณะทำและหลังทำและทุกครั้งที่นึกถึงมันจะทำให้เรามีแรงอึดมากขึ้นมีแรงฮึดมากขึ้นมันจะเป็นผลกุศลแห่งความดีงามที่จะส่งให้เราไปต่อได้อย่างสวยนะคะอันนี้ฝากไว้พลังงานถัดมาที่จะเตือนอีกอันนึงคือวันนี้ใครมีปัญหาเรื่องหัวเข่าข้อกระดูกกล้ามเนื้ออาจจะเกิดจากการนั่งนานนะคะอาจจะเกิดจากหลังหรืออาจจะเกิดจาก การที่คุณใช้ท่าเดิมๆนะคะหรือว่า มันเป็นภาวะอาการที่แบบว่าเริ่มส่งสัญญาณก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะออกกำลังกายทำโยคะหรือว่า ดูแลเขานวดหรือว่าหายามาทาหรือกินยาหรืออะไรก็ได้ค่ะสุขภาพจะได้ดีขึ้นเพราะว่าอย่าลืมว่าเส้นทางต่อจากนี้ของเรานะคะที่พูดไปตั้งแต่ต้นว่าเราก็มีกำลังจะมีเส้นทางที่ดีการเดินทางที่ดีหรือว่าหนทางที่ดีความสำเร็จที่ดีการเงินที่ดีความสุขที่ดีรออยู่มันต้องใช้ร่างกายที่สมบูรณ์ นะคะมันต้องใช้ร่างกายที่พร้อมที่จะลุยไปกับเราเพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าใครมีปัญหาในตรงนี้ให้รีบจัดการเดี๋ยวเราดูพลังงานไพ่พระพิฆเนศกันค่ะ ใบที่1นะคะ ใบที่2นะคะและใบที่3นะคะก็คือถ้าดูจากพลังงานไพ่พระพิฆเนศแล้วก็ต้องบอกว่า อย่างแรกเลยคือการรวบรวมความกล้านะคะหรือว่าการที่แบบว่าพอรู้สึกได้รับสัญญาณว่าชีวิตเป็นแบบนี้เริ่มจะเข้าสู่ภาวะที่เรารู้สึกเราพึงพอใจเรารู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วเรารู้สึกว่าเป็นหนทางที่ใช่สำหรับเราให้เราตั้งมั่นแล้วบอกตัวเองว่าเราทำได้นะคะแล้วก็รวบรวมกำลังใจนะคะสำคัญสุดเลยคือไพ่บอกให้กลับมาดูแลตัวเองบ้างตรงนี้อาจจะพูดถึงเตือนเรื่องของสุขภาพอาการที่เริ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นข้อกระดูกกล้ามเนื้อหลังนะคะหรือแม้แต่อาการแบบเจ็บนู่นเจ็บนี่เล็กๆน้อยๆคือต้องดูแลตัวเองแล้วก็ที่สำคัญนะคะในหนทางแห่งความสำเร็จต้องใช้กำลังการพักผ่อนท่านเตือนนะเรื่องการนอนปรับเวลานอนซะนะคะแล้วก็สิ่งที่ถัดมาก็คือท่านพูดในเรื่องของว่าอันเป็นเรื่องของอานิสงส์ผลบุญส่วนหนึ่งค่ะที่มันแบบเหมือนกับหรือว่าเป็นผลจากการกระทำในสิ่งที่คุณกระทำในสิ่งที่คุณสร้างมาทั้งหมดมันกำลังจะนำความสำเร็จนะความสำเร็จจากนี้ไปมันคือพลังเขาเรียกนะมันคือหนทางที่ยิ่งใหญ่ที่จะก้าวสู่ความสำเร็จซึ่งคุณต้องเป็นผู้กระทำทั้งหมดดังนั้นนะคะพลังงานในกองที่1เนี่ยมันเหมือนกับเป็นวันที่ให้คุณนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ รีโนเวทชีวิตตัวเองความคิดมุมมองวันนี้อาจจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนอาจจะเป็นวันที่แบบว่า ได้นอนฟังคลิปอยู่ว่าหรือได้พักผ่อนนะคะก็ถือว่าเป็นวันที่เราจะเซตชีวิตของเราตั้งจิตตั้งใจใหม่นะคะแล้วก็บอกตัวเองแล้วก็วันรุ่งขึ้นนะคะที่เราจะตื่นมาก็ขอให้เป็นวันที่เราแบบมีพละกำลังที่ยิ่งใหญ่มีกำลังใจที่มุ่งมั่นแล้วก็มีความสุขนะคะแล้วก็มองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราเป็นความสดใสเท่านั้นเองค่ะอันนี้เป็นพลังงานกองที่1ช่วงนี้พลังงานกองที่1เท่าที่ดูอ่ะเหมือนเป็นเรื่องของการปรับสภาวะจิตใจสภาวะมุมมองแล้วก็เหมือนกับว่าเส้นทางชีวิตของคุณอ่ะมันเริ่มจะก้าวย่างเข้าสู่สิ่งที่มันควรเป็นสิ่งที่มันแบบมีทางความสำเร็จมีแนวทางและมีโอกาสที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นปรับตัวปรับใจแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะทำตัวเองให้แข็งแรงเพื่อจะเดินไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จในก้าวย่างที่จะเกิดขึ้นค่ะส่งกำลังใจคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้พยากรณ์ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926ได้ทุกวันในเวลาทุ่มครึ่งถ้าชอบ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะพรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะคุณได้ไพ่สเตรนค่ะ5เหรียญค่ะ3เหรียญค่ะ3ถ้วยค่ะแล้วก็ไพ่1เด็กถือถ้วยนะคะต้องพูดแบบนี้ก่อนค่ะวันนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินยิบยิบย่อยๆนะคะแล้วก็แบบอาจจะเป็นเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วมันระวังว่าจะเป็นเหตุอันเกิดจากอุบัติเหตุนะคะฟกช้ำดำเขียวหรือว่าถ้าเกิดใครต้องเดินผ่านบ้านที่มีหมาดุแมวดุนะคะก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะคืออาจจะแบบเป็นเหตุเช่นโดนข่วนแล้วจะต้องไปฉีดวัคซีนฉีดบาดทะยักฉีดอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าถ้าเกิดลักษณะที่แบบว่ามีปัญหามีเรื่องมีราวอะไรกับใครนะในช่วงนี้ในวันนี้ให้งดเว้นสักนิดหนึ่งนะคะอาจจะแบบเดี๋ยวจะมีปัญหาคือจากเรื่องเล็กๆมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ๆแล้วมันจะทำให้เสียความรู้สึกกันหรือไม่อาจจะเป็นเหตุทำให้ต้องเสียเงินนะคะอันนี้เตือนไว้นะคะพลังงานถัดมาขึ้นมาบอกว่าวันนี้ที่เมื่อกี้พูดว่ามีอาจจะมีบางคนมีเหตุต้องให้เสียเงินนะคะอาจจะเป็นเหตุการเสียเงินเพื่อนำมาต่อเงินค่ะเช่นลักษณะเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีข้าวของเสียหายมีของที่แบบว่า ต้องซื้อมันมีความจำเป็นตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อแน่ซื้อเพื่อมาต่อยอดนะคะซื้อเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงานหมอว่าถ้าเกิดว่าใครมีพลังงานแบบนี้หรือว่ามีเรื่องที่จำเป็นจะต้องใช้นะคะแนะนำเลยค่ะเพราะว่ามันจะทำให้แบบเหมือนกับว่ามีการขยับขยายนะคะหรือว่าสามารถที่จะทำให้งานของคุณนะคะมีความสำเร็จหรือว่า ไปต่อได้อย่างสวยงามโดยเฉพาะใครที่ตอนนี้กำลังเข้าสู่โซเชียลนะคะการใช้ดิจิตอลนะคะไม่ว่าคุณจะซื้อมือถือใหม่ซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่หรือซื้อแท็บเล็ตใหม่หรืออะไรที่อำนวยความสะดวกในการที่จะทำให้คุณทำงานได้เยอะขึ้นมากขึ้นสนับสนุนว่าให้ซื้อค่ะแล้วการซื้อนะคะหรือว่าวิธีการเลือกในการตัดสินใจนะคะโอเคเงินเป็นปัจจัยหนึ่งอีกอันนึงก็คือว่าความชอบหรือความถนัดนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นสาวกฝ่ายไหน Samsung iPhone หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเอาที่เราชอบเอาที่เราถนัดแล้วฟังก์ชันในตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะใช้งานกับมันได้จริงเราก็มีความรู้สึกว่ามันเอื้อในการที่จะทำงานกับเราหรือว่าใช้ทำงานแล้วเกิดผลที่แท้จริงแน่นอนเพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำว่า ควรเสียค่ะแล้วก็เป็นการเสียที่จะช่วยต่อยอดในเรื่องการเงินให้กับเราได้นะคะวันนี้นะคะมีสิ่งที่ต้องระมัดระวังในเมื่อเตือนแล้วเนาะเรื่องกับเรื่องเกี่ยวกับลักษณะว่าถ้าเกิดว่าไปในพื้นที่ที่แบบว่ามีน้องหมา <laughs> น้องแมวที่ดูจรจัดหรือว่าไม่คุ้นเคยกับเขาในวันนี้ให้ระมัดระวังนะคะหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการทุ่มเถียงการมีปัญหากันหรือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆน้ำผึ้งหยดเดียวกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เพราะฉะนั้นในวันนี้ในเรื่องของการ ควบคุมอารมณ์การทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าการมีปากมีเสียงกันเป็นสิ่งที่ยังต้องระมัดระวังสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะแล้วก็ในวันนี้นะคะอยากจะบอกอย่างหนึ่งก็คือว่าวันนี้อาจจะมีเราถ้าเกิดวันนี้ใครค้าขายใครยังต้องแบบเปิดร้านนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของความรีบร้อนจนเป็นเหตุทำให้แบบทอนเงินผิดรับเงินผิดคิดเงินผิดนะคะอันนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงแต่โดยภาพรวมแล้วว่าค่ะถือว่าเป็นวันดีๆด้วยซ้ำแล้วบางคนอาจจะเป็นวันที่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมีไอเดียอะไรใหม่ๆมีความคิดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะหรือเป็นวันที่เป็นวันแห่งการวางแผนวันแห่งการที่เราจะเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเขียนแผนชีวิตหรือว่าคิดอะไรบางอย่างหรือเป็นวันที่เราอาจจะมีการตกลงในเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์อะไรกับคนนะคะแต่ว่าวันนี้มีอยู่อย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องเตือนเลยค่ะในเรื่องของว่าวันนี้อย่างที่พูดไปว่าเราระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะระมัดระวังเรื่องของการที่แบบว่าจะทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีน้ำผึ้งหยดเดียวเป็นปัญหาได้มีอีกอันนึงก็คือว่าในเรื่องของการที่ วันนี้ค่ะถ้ามีการงอนกันหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่มันแบบว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกกระท่อนกระแท่นหรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า มีเรื่องเก่าๆค้างๆกันอยู่วันนี้แนะนำว่าเป็นวันที่ไม่ควรเจรจาไม่ควรพูดไม่ควรเคลียร์ในเรื่องความสัมพันธ์นะคะควรจะแบบทิ้งระยะเวลาหรือทิ้งระยะห่างหรือให้ใจเย็นขึ้นกว่านี้อีกสักนิดนึงทั้งคู่เราค่อยกลับมาเจรจาหรือปรับความเข้าใจกันไม่งั้นก็อาจจะแบบอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นวันที่เรารู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคอะแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาอย่างน้ำผึ้งหยดเดียวหรือบางทีเรื่องแค่เล็กๆอะมันจะทำให้เกิดความลุกลามใหญ่โตได้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังไพ่พริคเน่กันเนาะ โหเขาบอกว่าเราต้องมองทุกอย่างตามความเป็นจริงนะ <laughs> มีความเข้าใจ อันนี้เรื่องของความสัมพันธ์กับคนเลยนะคะ มีความเข้าใจก่อนเนาะ แล้วก็วันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสายตานะคะ โอ้โห คือพลังงานขึ้นมาเหมือนกับบ่งบอกถึงว่า เป็นเรื่องของความเข้าใจนะ การใช้การมองทุกอย่างตามธรรมชาติ มองทุกอย่างตามความเป็นจริง อันนี้เป็นทางพลังงานที่ 1 พลังงานที่ 2 เหมือนกับว่าคุณได้รับการโอบอุ้มได้รับการปกป้อง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้ใครมีดวงฟกช้ำดำเขียว มีดวงอุบัติเหตุ หรือว่ามีลักษณะอย่างที่บอกโดนน้องหมาน้องแมวข่วนนะหมอว่าคุณไม่มีปัญหาอะไรมากมายหรอก แล้วก็ให้อภัยซะนะ แล้วก็บางทีก็อาจจะเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แต่มองแล้วคุณไม่ได้เจ็บหนัก หรือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรแน่นอนค่ะ สิ่งสำคัญถัดมาคือในวันนี้เหมือนกับเป็นวันที่เราอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความวิเคราะห์ หรือว่ามีความคิดอะไรที่อยู่ในจิตใจหลายเรื่อง แล้วอาจจะเหมือนกับตกผลึก อย่างเช่นที่บอกว่าตัดสินใจจะซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทำกินอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะแบบเนี้ย แต่ว่าทั้งหมดและทั้งมวลวันนี้ทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ มีการได้รับการอบอุ้ม ได้รับการดูแล หรือว่าจะไปซื้อของ จะไปซื้ออะไร จะไปติดต่อไปทำอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับว่าจะมีคนให้ความช่วยเหลือนะคะ วันนี้ใครมีปัญหาเรื่องสายตาให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับตาพร่าตามัวเบาหวานขึ้นตาหรือเปล่า น้ำตาลขึ้นสูงหรือเปล่า หรือว่าแว่นตาของคุณมีปัญหาลักษณะแบบนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลอะไรที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ท่านบอกว่าทุกอย่างสามารถที่จะแก้ไขได้ เรามีคนให้ความช่วยเหลืออย่างแน่นอนค่ะ อันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่ 2 นะคะ ถ้าเกิดชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยนะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 ค่ะ เวลาเจอกันได้ทุกวันในเวลาทุ่มครึ่งนะคะ พรุ่งนี้พบกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่9ถ้วยค่ะ Temperance ค่ะ ราชินีถือดาบค่ะ 1 ดาบค่ะ แล้วก็ไพ่4ถ้วยนะคะ วันนี้เตือนนิดนึง <laughs> เรื่องแรกพลังงานขึ้นเลยค่ะ ใครที่ อยู่ในสถานภาพความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่กับคนนะคะ แล้วกำลังมีเกณฑ์ในการคิดที่จะตัดสินใจในการ1พัฒนา <laughs> หรือ 2 ลดระดับนะคะ ก็ต้องบอกว่า อาจจะต้อง ไพ่ขึ้นบอกว่า 1 ต้องเหมือนกับคุยกันเจรจากันให้ดีค่ะ ถ้าจะพัฒนาความสัมพันธ์ก็คือหมายความว่าเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ เหมือนกับว่ามีปลายทางในการที่จะไปถึงเป้าหมายความสำเร็จ เช่นอาจจะตกลงเป็นแฟนกัน ตกลงในการที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน วางแผนการซื้อบ้าน วางแผนการใช้ชีวิตก็คือไปในทิศทางเดียวกัน แนวทางเดียวกัน อันนี้เป็นเรื่องเฉลิมฉลองน่ายินดีก็ขอแสดงความยินดีด้วย แต่ใครที่จะปรับลดความสัมพันธ์นะคะ จากคนที่เคยรักกันกลายเป็นเพื่อนกัน จากเพื่อนกันก็คือกลายเป็นคนรู้จักกัน หรือในสถานภาพอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ในวันนี้นะคะคืออย่างแรกไพ่บอกว่าอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือการลดระดับความสัมพันธ์ในวันนี้ท่านไม่ได้ว่ามันไม่ดี แต่ท่านกำลังจะพูดว่าทุกอย่างมันมีความเปลี่ยนไปบนโลก แล้วก็มันเป็นเรื่องปกติของชีวิตที่จะมีความเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงในตรงนี้ต้องไม่ใช้อารมณ์เกิดขึ้น แล้วก็ต้องไม่ใช่เป็นการตัดสินใจของคุณเพียงคนเดียว มันควรจะเป็นการตัดสินใจร่วมกัน หรือโดยเฉพาะบางอย่างที่มีความเกี่ยวพันกับบุคคลที่ 3 เช่นเด็ก หรือว่าลักษณะของข้าวของเครื่องใช้หรือสิ่งของที่เกี่ยวพันกัน มันยังควรจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าเป็นการตัดสินใจที่ร่วมกันนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเดินไปเป็นการตัดสินใจที่เดินทางไปด้วยกันถึงปลายทางของความสำเร็จนั้นลักษณะแบบนี้มากกว่าแล้วก็ที่สำคัญท่านพูดว่าในวันนี้ ในการที่จะตัดสินใจหรือในการที่จะตกลงเงื่อนไขหรือข้อตกลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งหนึ่งคือต้องใช้ความเข้าใจก่อนนะต้องใช้ความเข้าใจในความเปลี่ยนไปของอีกฝ่ายต้องใช้ความเข้าใจในความเปลี่ยนไปของชีวิตหรือว่าต้องใช้ความเข้าใจในการที่จะแบบว่าปรับตัวเข้าหากันก่อนหรือว่าใดๆก็แล้วแต่ในลักษณะของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในตรงนี้มันควรจะเป็นเรื่องของการเจรจาในลักษณะที่เป็นพลังบวกมากกว่าพลังลบหรืออีกอันนึงก็คือหมายความว่าเงื่อนไขหรือโอกาสหรือสิ่งที่คุณหยิบยื่นหรือสิ่งที่คุณเสนอให้อีกฝ่ายนึงอ่ะมันควรเป็นเงื่อนไขในสิ่งที่มันเป็นความเป็นจริงสามารถที่จะเข้าถึงหรือสามารถที่จะแบบดำเนินให้เกิดขึ้นจริงได้ในระยะยาวอันนี้คือสิ่งที่พลังงานไพ่พูดถ้าใครอยู่ในสถานภาพในตอนนี้ในพลังงานกองที่3ขอให้คิดยาวๆแบบนี้นะคะหรือว่าให้คิดอะไรที่เป็นลำดับขั้นตอนแบบนี้อะไรก็ได้ที่คุณยื่นข้อเสนอไปอะไรก็ได้ที่จะปรับตัวเข้าหากันขอให้เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงและทำได้จริงในระยะยาวนะคะพลังงานถัดมาขึ้นมาว่าวันนี้คุณอาจจะมีความคิดความเปลี่ยนแปลงหรืออยากจะมีการทดลองทำอะไรใหม่ๆอย่างเช่นอาจจะไปเรื่องของคนที่ใช้ World Wide Web อาจจะมีการใช้แพลตฟอร์มใหม่หรืออาจจะมีเรื่องของการที่แบบว่าเรียนรู้ แพลตฟอร์มใหม่ๆสิ่งใหม่ๆแต่ตรงนี้ไพ่บอกว่ามันต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็อาจจะต้องเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องให้เกิดความสำเร็จแต่ถามว่ามันง่ายไหมแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายนะเพราะว่ามันก็ต้องใช้ความพยายามพอสมควรแต่ว่ามันก็เป็นโอกาสและเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็เหมือนกับว่าต้องใช้ระยะเวลาสำคัญสุดคือเรื่องของการรักษาคุณภาพและความตั้งใจนะคะพลังงานถัดมาบ่งบอกถึงว่า วันนี้จะดื่มจะกินจะทำอะไรในเรื่องของการเอาเข้าปากเข้าท้องนะให้ระมัดระวังอาจจะเจออาหารเป็นพิษหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องระบบลำไส้กระเพาะอาหารได้หรือว่าอาจจะไปกินอะไรที่ผิดสำแดงมาแล้วระวังในเรื่องของการปวดท้องนะคะพลังงานถัดมาบ่งบอกถึงว่าวันนี้ถ้ามีการเจรจาการต่อรองอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินและเรื่องการงานขอลดราคาหรืออะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ไพ่บอกว่าถ้ามันสามารถที่จะแบบว่าทำให้รักษามิตรภาพหรือทำให้มีลูกค้าต่อเนื่องในระยะยาวก็ควรจะทำนะคะพลังงานถัดมาขึ้นมาวันนี้เยอะมาก บอกว่าวันนี้ถ้าคุณมีช่องทางมีโอกาสใหม่ๆหรือมีการหยิบยื่นหรือมีใครมาบอกข่าวอะไรเงี้ยลักษณะพลังงานแบบนี้ก็คือบอกว่าให้ลองคิดลองพิจารณาแล้วมองยาวๆในการตัดสินใจนะเพราะว่าคุณเนี่ยมีพลังงานในการพร้อมลุยที่ถามว่าถ้าติดขัดในเรื่องของการเงินก็จะมีโอกาสในการที่สามารถที่จะเจรจาแก้ไขหรือว่าสามารถที่จะหาเงินมาหมุนได้ทันนะคะวันนี้คนที่เลือกไพ่กองที่3ใครที่เป็นวันที่คุณทำงานเป็นวันที่คุณเปิดร้านเป็นวันที่คุณแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะต้องประกอบสัมมาอาชีพอาจจะไม่ได้หยุดเหมือนคนอื่นเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาบอกว่า วันนี้โทนสีของคุณที่เป็นมงคลคือสีเขียว <laughs> พลังงานขึ้นสีเขียวตรงนั้นเลยนะกับสีเหลืองนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเหมือนกับว่าวันนี้ถ้าใครต้องเจรจาต้องพบปะต้องเดินทางไปพบปะใครคุยเรื่องงานอะไรกับใครแต่งตัวให้ดีค่ะแต่งตัวให้สวยหล่อสมฐานะนะคะแล้วก็แต่งตัวให้คุณสวยหล่อแบบมีความมั่นใจคุณจะมีโอกาสในการที่จะเจรจาแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันเนาะ โอ้โหวันนี้อยากทำอะไรง่ายๆกล้วยๆนะสีเหลืองนำทางเลยนะคะแล้วก็สีเขียวนะจะช่วยเสริมเรื่องความหนักแน่นความมั่นคงนะคะแล้วก็วันนี้ในการเจรจาหรือในการทำอะไรคิดแบบง่ายๆพูดแบบง่ายๆตรงไปตรงมามีความจริงใจเข้าหากันรับรองว่าจะสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะโอ้โห ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ทอดทิ้งไปไหนนะคะวันนี้ท่านยิ่งทำพลังงานหรือท่านยิ่งสำแดงความสำเร็จจากพรที่คุณขอหรือว่าท่านยิ่งทำให้เห็นว่าพรที่คุณขอคำอธิษฐานที่คุณร้องขอหรือสิ่งที่คุณวิงวอนอ่ะมันมีการขับเคลื่อนและเห็นได้จริงแน่นอนเพราะว่าท่านไม่ทอดทิ้งคุณไปไหนเลยใบสุดท้ายก็คือเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้หรือวันนี้เป็นวันที่เหมือนกับจะมีการก้าวย่างมีการต่อเนื่องมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆมีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการที่เราได้รับฟังความคิดเห็นคนอื่นเปิดโอกาสให้คนอื่นได้พูดบ้างหรือรับฟังหรือเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงความคิดเห็นมันบ้างอาจจะทำให้เรามีความเข้าใจมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทำอะไรก็แล้วแต่เป็นทั้งผู้ฟังเป็นทั้งผู้พูดที่ดีนะคะเป็นทั้งคนที่เป็นผู้ให้และเป็นผู้รับในเวลาเดียวกันแล้วทุกอย่างในวันนี้จะสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะวันนี้พลังงานกองที่3ค่อนข้างมีพลังงานเยอะมากนะแล้วก็มีหลากหลายเรื่องราวเพราะฉะนั้นใครอยู่ใน step ไหนบทบาทไหนก็ขอให้ตัดสินใจให้ดีและขอให้ทุก step นะคะเป็นไปการนำเป็นไปด้วยเต็มไปด้วยพลังงานของครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองค่ะสำคัญที่สุดเลยก็คือขอให้นะคะทุกอย่างที่คุณคิดนะคะหรือสิ่งที่คุณจะตัดสินใจหรือสิ่งที่คุณจะทำก็แล้วแต่ขอให้มันประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 ได้ทุกวันในเวลาทุ่มครึ่งถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์วิทยาทานพรุ่งนี้พบกันนะคะสวัสดีค่ะ